ครับผมมาดูกัน ของที่สั่งมาเพิ่งมาถึง ไฟตัดหมอก Nissan March รุ่น ปี สองพันสิบสอง นะครับ เพิ่งสั่ง เพิ่งมาถึงเลย สั่งเป็นอาทิตย์อะ น่าจะ สองอาทิตย์ได้มั้ง ของเพิ่งได้ อ่า มาแกะกล่องดูว่าข้างในมีอะไรมั่ง อ่า มาดูกันครับ ข้างในมีอะไรบ้าง สายอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่อ อืม ปลั๊กอย่างดีเนาะ ไฟตัดหมอก หนึ่งชิ้น ชิ้นที่สอง อุปกรณ์ต่อไฟตรงผ่านรีเลย์ นี่มีรีเลย์มาให้ นี่ สายดิน ปลั๊กอินต่อ สอง สวิตช์เปิดปิด ตรงคอนโซลนะ สวิตช์เปิดปิด สาม หนวดกุ้งหนวดกุ้ง cable tie มีแถมมาให้ อันนี้ ชุดฝาหน้าอลูมิเนียม สองตัว ชุด น็อตยึด กับโคมไฟตัดหมอกนะครับ มีครบนะ มาดูแม่งานเรา นี่แม่งานเรา แกะเลย ห่อมาอย่างดีนะ โอ้สวยงามพระรามแปด นะครับ รูปร่างหน้าตาไฟตัดหมอก Nissan March ปี สองพันสิบสอง นะครับ มีสองชิ้น มีสองชิ้น ซ้ายมือขวา
แม่วันนี้แม่แล้วลูกแฝด
ฮะ
แล้วลูกแฝด เขาก็มีคนทำแล้วใครจะทำ
จริงเปล่า
สวยงาม น่าจะสวยกว่า Honda Jazz อีก ความแข็งแรงของมัน ผมว่าแม่งดูดีกว่า Honda Jazz อีกที่ผมสั่งมานะ มา นี้ ไปดูการติดตั้งกันว่าติดตั้งอะไร ถอดแบบไหนติดตั้งแบบไหนครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปกันเลย ครับสวัสดีครับผม TON EFFECT หมาล่าครับวันนี้ได้มาทำการติดตั้ง ไฟตัดหมอก Nissan March รุ่นปี สองพันสิบสอง ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง ให้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นที่เรียนรู้ในการติดตั้งระบบไฟตัดหมอก Nissan March นะครับผม หลายๆคนได้ทำการติดตั้งไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บอกรายละเอียด ว่าติดตั้งยังไง เดินระบบสายไฟยังไง อย่างว่านะครับมันเป็นวิชาทำมาหากินนะครับแต่ผม จะมาเปิดเผยว่าเวลา ทำการติดตั้งเนี่ยระบบสายไฟเนี่ย ติดตั้งยังไงเดินสายยังไง ต้องมีอุปกรณ์อะไรมั่งนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับผมมาดูวิธีแรกที่เราต้อง อ่า ทำการแกะหรือคอนโซล ฝั่งขวา ที่มีสวิตช์ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ จริงๆผมได้ทำการรื้อมาแล้วแหละแล้วก็ติดตั้งไฟ สวิตช์ ไฟตัดหมอกไปแล้ว ติดตั้งไปแล้ว ผมจะมาบอกว่าวิธีการแกะแกะยังไงนะครับผม เราทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วแหละ พวก ระบบไฟตัดหมอกจริงๆวันนั้นผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะเพราะว่า ฝนมันตก แล้วรีบติดตั้งเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผม เบื้องต้นก็คือ แกะข้างนอก แกะมันส่งข้างล่างอ่ะ ครับวันนี้เจอนี่ ปลั๊กตัวนี้เอาไว้ เสียบ โอ บี ดี เช็คสถานภาพของรถว่ามีอะไรเสียหายไหมข้างใน เผื่อใครหลายๆคนไม่รู้ว่า มี โอ บี ดี เสียบตรงนี้ได้ แล้วก็หรือว่า โอ บี ดี ที่ว่าเป็น จี พี เอส ก็ติดตั้งตรงนี้ได้ครับ ไม่มีใครเห็นนะครับผม หลังจากเขาถอดตรงนี้แล้ว เรามางัดตรงนี้ มันเป็นซ็อกเก็ตเนาะ อันนี้ผมได้ทำการติดตั้งไปแล้ว ตั้งไปเรียบร้อย แล้วก็ทำการถอดเรียบร้อย นะครับผม แล้วก็เรามาดูวิธีเวลาเราสอดสาย ไฟ control มาตรงนี้ สอดยังไง ทำยังไง เดี๋ยวผมมาบอกวิธีครับผม ผมครับ ครับผม ก็ผมได้การทำทำการ ติดตั้งไปแล้ว เรื่องเดินสายไฟ เนาะ ว่าสั่งของแล้วเดินยังไง เดินไปยังไง มายังไง เอาสายไฟเข้าวิธีไหน นะครับ นี่ซึ่งเป็นดีเลย์นี่ที่แถมมากับชุดมัน แต่ว่าผมได้ทำการ ติดตั้งไว้แล้ว เดินสายมา เดิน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  ครับปึ๊บ มาที่ หลอดไฟนะครับ ติดตั้งเข้าไปแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายช่วงที่ว่าติดตั้ง ตั้งหลอดไฟยังไง ครับ อันนี้ก็เหลือไฟตรงนะ ตรงนี้ต้องตัดทิ้ง แล้วต่อไฟตรง อันนี้ผ่านฟิว แล้วต่อไฟตรงมาเข้าที่แบตเตอรี่เป็นไฟเลี้ยงนะครับ เป็นไฟเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง ผมได้ซื้อของมาแล้วแหละ วิธีการเอาสายไฟ จาก control มาที่ ห้องเครื่องเนี่ย ผมหา หลายวิธีแล้ว มันไม่มีช่องที่จะเข้าได้เลย นะครับ จะเข้ายางตรงนี้ ไม่มียางตรงนี้ เป็นสายเมนหลัก มันก็เข้าไม่ได้ ผมก็เลยทำการเอาเข้าตรงแก้มข้างนี่ นี่เห็นไหม นี่ครับ เนี่ย เอาเข้าตรงแก้มข้าง สอดเข้าไป แล้วก็โผล่ตรงนี้ ครับ งัดออกมานะครับ เดี๋ยวไฟฉายส่อง เห็นไหมเห็นสายดำๆไหมครับ อืม เนี่ยสายดำๆโผล่มาตรงนี้ เรามาเข้า ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะไรอะ ตรงยาง ยางไฟประตู เห็นไหมยางไฟประตูที่เข้ามาตรงนี้เข้ามาที่ประตู เราก็แกะออก แกะออกแล้วก็ยัดเข้ามา แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ นี่ นี่สายปลั๊กเขียวๆนี่ นี่ครับ เนี่ยสายปลั๊กไฟ control ไอ้เส้นสีเทานี้ หลายคนคงไม่เข้าใจว่า มันคืออะไร มันคือสายไฟอะไร ของที่มัน ไหนวะ เนี่ยครับ ที่มันแถมมามันจะต่อกันแบบนี้นะครับต่อกันแบบเนี้ย ครับผมก็ วิธีต่อไฟเลี้ยงนะ ตอนแรกว่าจะใส่ฟิล์มไม่ใส่แล้ว ผมจะมาถอดตรงซ็อกเก็ตไฟเลี้ยงของ ไฟกระจกนะ แต่มันเป็นไฟหรี่ คือจะอยู่ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ ถอดออกมา ไฟ เลี้ยงของกระจกก็เป็นเส้นนี้ ดูเนี่ยครับเส้นนี้นะ เป็นไฟเลี้ยง ได้ทำการติด ก็ทำการเอา ฟิลเตอร์วัดก่อนว่าเส้นไหนเป็นไฟเลี้ยงนะครับ เป็นเส้นนี้ผมจะ ทำการ ไม่ได้ตัดนะ เลยปอกสายแล้วพันเลยพอเทปพันจบ ครับมาดู ชมกัน จะมีไฟเส้นนี้แล้วก็หน้ารถผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผม ผมก็ได้ทำการ พันเรียบร้อยแล้วสายไม่ได้ตัดนะแค่ปอกแล้วก็พันเข้าไป ตอนนี้ก็เก็บสาย มันเรียบร้อยแล้ว มาเข้าชุดเดิมมัน ซ็อกเก็ต ร้อยแล้วก็สาย control เรียบร้อย นะครับ เราก็จะเอาเข้าที่เดิมแล้วทีนี้ ตรงนี้ก็ลำบากหน่อย ครับผมเรียบร้อยเข้า มีไฟเลี้ยงนะ พอเรากด พอเราหมุนไฟหรี่ ไฟติด ไฟสถานะติด ครับ โอเค อันนี้แล้วก็ ปิดได้เลย ปิดได้เลย จับเข้าไป เรียบร้อย เอาละ เออติดไหม ติดนะครับ อันนี้ผมยังยังไม่ได้เก็บสายนะผม ทดลองก่อน นี่ลงแบบนี้ตรงนี้ แล้วเข้านี่เข้าแบตนะครับ เราจะทำการต่อสาย นะครับผม ครับผมเราก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไฟติดอะไรเรียบร้อยแล้วทำการเก็บสาย ให้มันดี นะครับ ก็ ฝากติดตามผลงาน ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ